วันนี้อยากจะให้ท่านย้อนไปเมื่อวัยเด็ก จิตใจที่ไร้เดียงสาของท่านนำพาความสุขสนุกสนานกับเรื่องราวรอบตัวได้เสมอใช่หรือไม่ และเมื่อวันเวลานำพาให้ท่านโตขึ้น โตขึ้น ความสุขสนุกสนานเหล่านั้นขาดหายน้อยลงไปจนเราไม่รู้ตัว รู้สึกตัวอีกทีก็อาจจะเหงาเศร้าเบื่อกันซะแล้วละสิ สาส์นจากพระผู้สร้างในวันนี้อยากจะให้ท่านเปิดหัวใจออกให้กว้างๆ กว้างขึ้นอีก เพื่อเชื้อเชิญปาฏิหาริย์พิเศษที่มีอยู่รายรอบตัวคุณ เข้าสู่หัวใจ เหล่าปาฏิหาริย์ทั้งหลายต้องอาศัยพลังงานแห่งความสุข เป็นสารตั้งต้นเสมอๆ จงขยายอาณาเขตของอารมณ์ในแง่บวกให้กระเพื่อมอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน เชื่อสิ คุณจะพบกับความสุขที่อยู่รายรอบตัวคุณ เพราะคุณมองเห็นมัน และสามารถเป็นเจ้าของเรื่องราวดีๆได้อย่างไม่ต้องสงสัย Channeling สาส์นโดยหมอบิวซินแสวัยรุ่น ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สองพันยี่สิบสาม สิบนาฬิกาสิบเอ็ดนาที